ส่วนช่วงนี้ไปดูทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับได้มีการตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่ได้กว่า สิบ ล้านเม็ดนะครับโดยเครือข่ายเนี่ยได้มีการใช้รถขนปูนบังหน้าขณะเดียวกันนะครับได้มีการสารภาพรับขนเที่ยวละ หนึ่งแสน บาทเจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลเพิ่มเติมเพื่อที่จะเอาผิดไปยังผู้สั่งการต่อไปครับ พลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทจิรสันต์แก้วแสงเอกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายลำเลียงยาเสพติดทางภาคเหนือในจังหวัดพะเยาโดยสามารถตรวจยึดยาบ้าได้กว่า สิบ ล้านเม็ดมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาทเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่อีกครั้งนะครับซึ่งช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสามารถจับกลุ่มล็อตใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องครับ การจับกุมในครั้งนี้ทางชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคหนึ่งชุดที่สองและเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองทหารศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้ขยายผลจากข้อมูลการติดต่อทางโทรศัพท์และเส้นทางการเงินจากคดียาเสพติดสำคัญในพื้นที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีโดยมีความเชื่อมโยงกันและสืบทราบว่ามีทีมขนยาเสพติดกำลังลำเลียงยาเสพติดจากพื้นที่ภาคเหนือมาส่งมอบให้กับผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ชั้นในของประเทศไทยครับเนี่ยครับรถขนปูนที่บอกนี่นะครับคือใช้บังหน้าแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วก็คือเป็นการขนยาบ้า สิบ ล้านเม็ดนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการวางกำลังติดตามความเคลื่อนไหวจนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สองรายก็คือนายวสันต์และนายยศพลผู้ต้องหาที่กำลังลำเลียงยาเสพติดผ่านพื้นที่ถนนเลี่ยงเมืองลพบุรีขาเข้าในพื้นที่ตำบลป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งได้มีการซุกซ่อนยาบ้า ห้าสิบ กระสอบรวม ห้าพัน มัดหรือประมาณ สิบ ล้านเม็ดไว้ในรถขนปูนนะครับเพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่และก็มีรถยนต์ Honda Jazz ใช้สำรวจเส้นทางล่วงหน้าอีกหนึ่งคันก็คือเป็นรถนำนี่นะครับเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกุมพร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถสองคันที่ใช้ในการลำเลียงยาเสพติดและอาวุธปืนซิกซาวเออร์ขนาด เก้า มอมอ บรรจุกระสุน สิบสี่ นัดด้วยกัน จากการสอบถามเบื้องต้นนายวสันต์รับสารภาพว่าขับรถบรรทุกยาเสพติดมาจากพะเยามาส่งมอบให้กับผู้รับในพื้นที่จังหวัดสระบุรีโดยใช้รถขนปูนได้รับค่าจ้างเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับ ส่วนนายยศพลผู้ขับรถนำทางก็คือคนที่ขับ Honda Jazz เนี่ยจะได้รับค่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาเตรียมขยายผลไปยังกลุ่มลูกค้าผู้สั่งการและก็เครือข่ายที่เหลือนะครับรวมไปถึงตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อดำเนินมาตรการตามกฎหมายฟอกเงินในการตรวจสอบยึดทรัพย์ที่ได้จากการกระทำความผิดต่อไปสำหรับยาเสพติดที่จับกุมได้ในครั้งนี้หากถูกนำมาจำหน่ายในท้องตลาดก็จะมีมูลค่าสูงถึงประมาณ สามร้อย ล้านบาทนั่นเองครับ
ครับ
ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง และฝ่ายปกครองฝ่ายทหารปปสภาคหนึ่ง ได้ ปฏิบัติภายใต้นโยบายดังกล่าวนะครับซึ่ง ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผม ได้มี นโยบายคำสั่งให้ทุกหน่วยงาน ในสังกัดของสำนักงานชาติ จากกรณีที่มีการจับกุมยาเสพติด ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรายเล็กรายใหญ่ก็ตาม นะครับจะต้องมีการวิเคราะห์ ความเชื่อมโยง ทางด้านบุคคลการเงิน เส้นทางยาเสพติด ขยายผลนะครับและนำมาสู่การจับกุมให้ได้ทุกรายนะครับ ในวันนี้ปรากฏว่า พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนคงจำได้ เมื่อไม่นานมานี้ที่ผมมาแถลงข่าว นะครับกับทีมบูรณาการ ของ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับหน้าที่ตรงนี้ที่เคยมีการจับกุมยาเสพติดถึงสิบล้านเม็ด ในเขตพื้นที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในครั้งนั้นนะครับซึ่งจากการจับกุมในครั้งนั้น ทีมของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ซึ่งหัวหน้าชุดก็คือท่านผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรี ได้มีการประสานงาน วางแผนร่วมกับฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและปปสภาคหนึ่ง มาโดยตลอดนะครับ ทำให้ทราบว่าความเชื่อมโยง ทาง โทรศัพท์ ทางบุคคล เส้นทางการเงิน มีการ ติดต่อแล้วก็ลำเลียงยาเสพติดต่อเนื่องกันมาโดยตลอด แล้วก็ใช้วิธีเดียวกันนั่นก็คือ ใส่ในรถบรรทุกฮีโน่ นะครับซึ่งเป็นรถปูน แล้วก็มีการใช้รถ นำตรวจสอบเส้นทาง ที่อาจจะพบด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ได้นะครับ จากกรณีที่จับกุมที่บางปะหันสิบล้านเม็ดนะครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้น ก็มีการแถลงผล ไปครั้งที่สองซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้เดินทางลงมาเองนะครับที่ปทุมธานี นะครับก็เป็นความเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน จากความมุ่งมั่นและความพยายามในการสืบสวนของผู้กำกับ สืบสวนภูธรจังหวัดสระบุรี ในฐานะหัวหน้าชุดปฏิบัติการ แล้วก็ทีมบูรณาการที่ผมเอ่ยนามไปนะครับ จาก การจับกุมที่ประตูน้ำ จุฬาของปทุมธานี ก็พบว่า จะมีการติดต่อนำยาเสพติดนะครับจากจังหวัดพะเยา ลงมาตามเส้นทางเพื่อที่จะ มายังเป้าหมายปลายทาง ซึ่งจะเป็นที่จังหวัดปทุมธานี แล้วก็สระบุรีนะครับ เมื่อสืบทราบการเชื่อมโยงดังกล่าวก็มีการวางแผนติดตามเฝ้าดูนะครับแล้วก็พบว่า ผู้ต้องหาที่ เจ้าหน้าที่จับได้สองคนในวันนี้เนี่ย ก็ใช้รถ บรรทุกฮีโน่ซึ่งจอดอยู่ด้านซ้ายมือผมหรือขวามือของผู้สื่อข่าวเนี่ย ซุกซ่อนยาเสพติดมาถึง ห้าสิบกระสอบ นะครับ เมื่อถึงบริเวณที่เป็นถนนเลี่ยงเมืองขาเข้าสระบุรี ในเขตอำเภอป่าตาลจังหวัดลพบุรีนะครับ เราเชื่อว่า ผู้กระทำผิดเนี่ยเริ่มรู้ตัวแล้วครับ เริ่มรู้ตัวแล้ว แล้วก็จอดรถ วิ่งหลบหนีนะครับ ในขณะที่วิ่งหลบหนีก็มีการโทรติดต่อให้ รถซึ่งเป็นรถ ป้องกันที่นำไปเนี่ยวนกลับมารับนะครับแต่ในขณะที่หลบหนีเนี่ยจากการประเมินแล้วเนี่ยพบว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ ไม่ตัดสินใจในการจับกุมครั้งนั้นเนี่ยอาจจะเกิดความเสียหายต่อผู้ใช้รถใช้ถนน แล้วก็ อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือทีมบูรณาการทหารฝ่ายปกครองและปปสได้นะครับจึงมีการไล่ติดตามแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้ ซึ่งเป็นผู้ขับขี่เป็นผู้ต้องหาหนึ่งคน ที่เป็นผู้ขับรถยนต์ฮีโน่นะครับ แล้วก็ในขณะที่จับกุมเนี่ยปรากฏว่า ผู้ต้องหาคนที่สองนะครับ ได้มีการวนรถกลับมา ทำให้เจ้าหน้าที่เราสามารถจับกุมได้ ทั้งรถและคนเป็นรายที่สองนะครับจากการตรวจสอบในรถบรรทุก ฮีโน่ก็พบว่ามีการซุกซ่อนยาเสพติดมาถึง ห้าสิบกระสอบ โดยไม่มีอะไรปิดบังเลยนะครับเพียงแต่ใส่มาใน ตู้ด้านหลังเท่านั้นเอง ก็ห้าสิบกระสอบก็เป็นจำนวนถึง ห้าพัน มัดนะครับก็มัดละสองร้อยเม็ดก็รวมไปแล้วสิบล้านเม็ดนะครับ ก็มีการตรวจยึดไว้ตรวจสอบแล้วก็การตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าเป็นเมทแอมเฟตามีนก็คือยาบ้านะครับแล้วก็ตรวจยึดรถยนต์บรรทุกฮีโน่ไว้ แล้วก็รถที่เป็นรถ ป้องกันหรือรถนำ รถตรวจสอบเส้นทางก็คือ Honda Jazz สีขาวอีกหนึ่งคัน ขณะเดียวกันจากการ ตรวจค้นรถยนต์ฮีโน่ก็พบว่ามีอาวุธปืนสั้น เก้า มอมอ พร้อมกระสุนปืน สิบสี่ นัด พร้อม อยู่ที่ ข้างตัวของผู้ขับขี่นะครับ ชุดปฏิบัติการชุดบูรณาการจึงได้จับกุมตัวผู้ต้องหา นะครับและจะได้ประสานกับปปส ซึ่งได้มีการท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งได้ประสานกับท่านพลตำรวจโทคิริศักดิ์ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดไว้เป็นที่เรียบร้อย ทั้งของกลางผู้ต้องหานะครับที่จะมีการร่วมกัน สืบสวนความเชื่อมโยงและขยายผลต่อไปนะครับ ท่านผบตรเนี่ยได้เน้นย้ำทุกครั้งนะครับทุกครั้งว่าการจับกุมเนี่ยนอกจากความเชื่อมโยงที่จะต้องสืบสวนให้ได้ตัวเนี่ย การสอบสวนครับจะต้อง ดำเนินการในมิติของการตรวจสอบประวัติ ผู้ถูกจับกุม การใช้ มาตรการเข้มข้นทางด้านกฎหมายนั่นก็คือกฎหมายด้านการฟอกเงินจะต้องมีการ ตรวจสอบยึดทรัพย์แล้วก็ ใช้มาตรการฟอกเงิน และเพิ่มโทษอย่างเด็ดขาดจริงจังทุกรายนะครับก็ เป็นความสำเร็จที่น่าชื่นชมของตำรวจภูธรภาคหนึ่งและชุดปฏิบัติการและชุดบูรณาการที่ผมเอ่ยนามมาทั้งหมดนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับผมซึ่งเป็นผู้แทนท่านผบตรก็ต้องขอบพระคุณ ท่านผู้บัญชาการภาคหนึ่งทีมบูรณาการและโดยเฉพาะหัวหน้าชุด ปฏิบัติการชุดที่สองของ ศูนย์ปราบปรามยาเสพติดของตำรวจภูธรภาคหนึ่งไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใน